แน่นๆ พอประกบแน่นๆเสร็จปุ๊บนี่ กดแน่นๆ ปลายมือมันจะเข่ารักแร้ กดมาปลายมือจะเข่าก็คือจากหนึ่งมาหา จากสี่มาหาหนึ่งปลายมือมันจะจิกลงบ่รีบลูกเวลาไปเฮ็ดจริงถึงค่อยรีบเอาให้มันเข้าใจแล้วก็จากหนึ่งลงถึงสี่จริงๆพอถึงสี่จริงๆปาดอ้อมเข่าทั้งหลัง โนมือสอดเข้าไป ปาดขึ้นไปถึงหลัง มือต้องยืดหลังพออยู่หลังเสร็จปุ๊บดึงออกมาเล็กๆหมุนหลังมือ ขานี่บ่ยกให้ ขานี่บ่ยกบ่ยัก ขันยกยักแล้วมันสิเฮ็ดยากลูก แล้วก็ปาดหลังมือขึ้นไปจนถึงเนินหน้าอก พอถึงเนินหน้าอกวางมือประกบ แน่นๆเป็นหนึ่ง โอ้บ่เฮ็ดแบบนี้หาเทืออ่ะไป กดเว้าน้ำโน กดเนินหน้าอกจากสี่ถึงหนึ่งจากหนึ่งถึงสี่อ้อมบอกข้างนิ้วโป้งเข้าหลัง ดึงเล็กๆหมุนหลังมือขานี่อย่ายกลูกอย่ายัก อย่ายักปล่อยธรรมชาติเออแล้วก็ดึงขึ้นมา วางมอมือต้องลูดขึ้นมาจนถึงเนินหน้าอก มือต้องลูดขึ้นมาถึงเนินหน้าอก บ่แม่นแขนอยู่คือบางนึงนี่แหละ แขนอยู่คือบางนึงนี่แหละเออ จะขึ้นมา ถึงวาดมือไปมือไปจนถึงเนินหน้าอก ถึงเนินหน้าอก โยกขึ้นแล้วก็ตลบกด โอ้ยโอบออ่ะครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะเนี่ย กดแน่นๆลูกบอกน้ำกดแน่นๆไป
แน่นแน่น
ไปหนึ่งสี่มาหนึ่งกำแน่นๆแล้วก็ลง สอด นิ้วโป้งบ่ทาง ไปเข่าหลัง บ่เข่าหลายเข่าตามที่มันนั่น ดึงมาเล็กๆหมุนหลังมือโนมันจะหมุนอยู่ข้างใต้ เอาไหมเอามือฝ่ามือว่างไหม ฝ่ามือว่าง ดึงออกมานิดนึง แล้วก็หมุนเลยมือมันจะบ่ขึ้นมาถึงสูง เออหมุน แล้วก็ตวัดกลับคืนตวัดไปสิล่ะตวัดปลายมือไปถึงเนื้อหน้าอก ไปถึงปลายมือขึ้นถึงยกขึ้นจังซี่น่ะปลายมือยกขึ้นจังซี่เลยเนี่ยเออแล้วก็มือมันก็ทับลง โอ้บ่เออไปไปไหมไปที่เนี่ยเอาครั้งที่สี่ กดเนินหน้าอกจากสี่ถึงหนึ่งจากหนึ่งถึงสี่ตวัดอ้อม อ้อมเข้าไป ดึงเล็กๆหมุนหลังมือ ปาดถึงเนินหน้าอก กด โอ อ่ะบัดนี้นี่คือสี่ครบแล้วครบห้าไปท่าต่อมาคือเก่า ปาดลงไปเหมือนเดิม
เนินหน้าอกสี่
ถึงไม่ได้ฟัง ปาดเหมือนเดิมแต่มาถึงแค่หนึ่ง เอาพอมาถึงหนึ่งอ้อมหนึ่งลง อ้อมหนึ่งลง มือสอดเข้าไปคือเก่า มือสอดโนอ้อมตวัดลงไปสิเลยเนี่ย ตวัดลงไป ลงไปถึงหลังเหมือนเดิม พลิกหมุนมือเหมือนเดิม ปาดขึ้นมานิ้วข้าง เอานิ้วโป้งแอบไว้ในฝ่ามือ เอานิ้วโป้งแอบฝ่ามือ กดแน่นๆมาเนี่ยกด หมุนครึ่งเข้าไปหากัน เอาปลายมือเข้าไปหากัน ครึ่งจะเสร็จครึ่ง ครึ่ง ให้หน้าอกมันยืด ครึ่งเว้าน้ำ ครึ่งอกหนึ่งครึ่งอกสองครึ่งอกสามครึ่งอกสี่ครึ่งอกห้ากด กด กดลงถึงหนึ่ง ลงถึงหนึ่ง ลงถึงหนึ่งอ้อมหมุน หมุน ครึ่ง ครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งสองครึ่งสามครึ่งสี่ครึ่งห้ากด กด ไป ไป
ถึงหนึ่ง
ถึงหนึ่ง
ลง
ก็จะเป็นต้องลอกลูก หมุน แล้วก็ครึ่ง